เราอยู่ในเกมมือถือแนวบริหารธุรกิจนะครับ ย้อนยุคไปยังปี เก้าสิบ อันนี้เลือกตัวละครนะครับ เป็นแบบสำเร็จรูปเนาะ ตั้งคำว่า เจ สี่ ได้ไหม ชื่อซ้ำไปแล้วนะครับ เอาเป็น ไมโทร
ตอนเด็กๆ
ได้อยู่
แค่ได้ขนมซองเดียวก็สุขใจไปทั้งวันแล้ว
ตัวเกมจะมีเสียงพากย์ไทยนะครับแล้วก็ซับไทยเนาะ
สิ่งที่คิดถึงที่
เดี๋ยวผมกด
สมุดเพลงเก่าๆ
เร่งไปเลยนะครับ
ถ้ากลับจะกลับหรือจะตอนนี้ ลองกลับไปดูสิ เสื้อผ้านี้ ตายแล้ว
เท่าแก่
คุณ
ก็คุณบอกให้ทำแบบนี้
ฮะ เมื่อกี้เขาพูดว่าหน้าประตูบ้าน นี่คือบ้านของฉันเหรอ
เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดบ้านของเราก่อน
นี่เรียกบ้า อ่าช่างเถอะ ทำความสะอาดก่อนฝีมือของเด็กเหลือขอคนไหนเนี่ย มีหนูอยู่ด้วย เหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้น อารมณ์ดีจัง งั้นมาจัดเตียงก่อน เราต้องมีที่นอน ของบางอย่างที่เพิ่งเก็บอันนี้ยังใหม่อยู่เลย วางไว้ที่นี่
สามารถตกแต่งห้องส่วนตัวของเราได้นะครับ
ฮะ อืม
ห้องนอนห้องอะไร
หาจริงๆแล้วพอจะทำธุรกิจแต่จะทำธุรกิจอะไร
แล้วก็ เราจะเริ่มบริหารธุรกิจแรกนะครับเป็น
ล้อรถขายอาหารติด
ร้านขายอาหารเช้า
มาเดี๋ยวฉันช่วยเอง
ขอบคุณมาก มานี่หน่อยได้ไหม เป็นคนน่าเชื่อถือดีนะ
ให้ฉันทำ
เยี่ยมมากเลย งั้นช่วยจัดวางพวกนี้ก่อน
เดี๋ยวเราจะต้องทอดปลาท่องโกนะครับ
ลูกค้าเข้ามา
อืมงั้นฉันช่วยทอดปลาท่องโกนะ
ปาท่องโก๋ลงจากกระทะแล้ว
อันนี้ของคุณระวังร้อนนะ เดินทางปลอดภัย
เก่งมาก ต่อมาลอง up level แผงสิ
อันนี้เป็นระบบ up level ของแผงนะครับ จะทำให้ราคาเนี่ยแพงขึ้น แล้วก็สามารถปลดล็อกเมนูใหม่ๆของร้านได้นะครับ
อืม ถ้าขายแต่ต้องหาวิธี up level ตอนนี้ได้รับงานควรจัดแผนการให้ตัวเองแล้ว
ตัวเกมจะเล่นไปตาม quest เรื่อยๆเนาะนะครับ แต่ที่ quest เลย ระบบจะนำทางให้นะครับ แล้วก็จะเป็นการแข่งขันกับผู้เล่นอื่นด้วยเนาะ ว่าใครจะรวยกว่ากันนะครับ ผู้เล่นอื่นในเซิร์ฟอะ สมมุติว่าถ้าเรา เล่นจนเป็นแล้วเนี่ย สามารถย้ายไปเซิร์ฟอื่นได้นะครับ หรือถ้าเรายัง ไม่พอใจใน ไอ ดี ของตัวเองเนี่ย สามารถลบเกมเล่นใหม่ได้นะครับ เราปลดล็อกซาลาเปา
ไอเดียของคุณ
<laughs> ฝีมือของคุณดีที่สุดจริงๆ
อย่าลืมแตะตรงพวกกระทะนะ พวกไหนึ่งด้วยนะ มันจะเป็นการเตรียมของนะครับ ตอนนี้เราปลดล็อกไข่ใบชา
การตั้งแผงในที่สุดก็ได้ตอนนี้ ถือได้ว่าไม่ใช่คนยากจนที่หมดตัวแล้วใช่ไหม
ตัวเกมจะมีระบบเลื่อนขั้นนะครับ ตอนนี้เราเป็น เหมือนเป็นแบบระดับเนาะ ระดับคือยาจกนะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนขั้นไปเป็น ชนชั้นล่างสุด
เดี๋ยวตำบลไม่ฉันกำลัง
ขอบคุณ
จากนี้ไป
อันนี้เป็นพนักงานนะครับ
เรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ของพวกเรา
เกมจะมีพนักงานให้เรานะ
เกือบลืมรับเงินอุดหนุนเลย ต้องมารับทุกวันนะ ถ้าเราร่วมมือ
หมายความ
ใช่
ได้นะไปดู
อันนี้จะเป็นด่านนะครับ
ที่นี่ก็คือโซนเริ่มจากโรงงานขนาดเล็กก่อน โรงงานนี้ว่างอยู่นี่ ฝึกอบรมอืมจัด อี เอ็กซ์ พี ที่สะสมไว้ในช่วงเวลานี้
จากนี้ไปเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ของพวกเราคุณจะเป็นผู้ตัดสินใจทั้งหมด
สามารถอัพเลเวลของพนักงานได้นะครับแล้วก็พนักงานแต่ละคนเนี่ยจะมี skill ที่แตกต่างกันไป อันนี้คือ พนักงานทั้งหมดภายในเกมนะครับ ให้ดูระดับตรงพื้นหลังเนาะ สีม่วงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีทอง แล้วก็ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะใช้เลือดของแกวาดเคโอ
เดี๋ยวตัวเกมจะแจกนักมวยนะครับ แล้วก็แจกให้เราสุ่ม ห้าพัน รอบนะครับ เราต้องเล่นๆไปเรื่อยๆก่อนเนาะ เพื่อให้มันปลดระบบนะครับ ระบบล็อกอิน แล้วก็ระบบสุ่ม
เธอเหมือนดังไฟที่อยู่ในช่วงหน้าหนาว จนถึงวันนี้ ฉันยังลืมรถที่ติดโลโก้ร้านเต้าหู้คันนั้นไม่ได้เลย
แล้วก็เอาพนักงานมาช่วยในการขายของได้ แล้วก็ เอาเวลาจะใส่พนักงานเนาะ อย่างที่บอกนะว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ยจะมี skill ที่แตกต่างกันไปเนาะ เลือกพนักงานที่เหมาะกับร้านเรานะ ช่วงแรกๆมันก็กดใช้เงินเพลินนะครับ เดี๋ยวเล่นๆไปอ่ะมันก็จะติดละ ใช้ค่าพลังนะครับในการสู้นะ โอเค เราจบด่านแรกไปแล้วนะครับ ไปด่านที่สองต่อ อัพเลเวลเป็นระดับสามนะครับ ตอนนี้เป็นเจ้าของแผงแล้ว
สวัสดี อยากได้ไอติมหรือหัวตุ๊กตา
ได้พนักงานมาใหม่ปิงกุล
แฮปปี้ฮะตอบคำถามบ้านคนในอำเภอ เดี๋ยวไปสมัครในสถานที่จัดว่าด้วยความรอช้าไม่ได้แล้ว
ระบบเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่
เขาเป็นคู่แข่งของคุณในรอบ
อันนี้ก็เหมือนเป็น arena นะครับ เอาไว้ต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนะ แย่งชิงอันดับกันนะครับ เหมือนจะแข่งขันโดยใช้ พนักงานนะครับ ก็ถ้าใครมีพนักงานระดับทองเนาะ ดีๆก็อาจจะชนะง่ายหน่อย
ยินดีด้วยคุณ ทีม
ส่งของถึงบ้านเลยใส่ใจดีแฮะ ต้องรีบกลับไปดูดูหน่อยซิว่ามีตรงไหนเสียหายไหม อืม ถึงว่าทำไมถึงฉันจะเสี่ยงโชคด้วย
อันนี้จะเป็นระบบสุ่มนะครับ ได้ ได้เป็นตั๋วนะครับ ตั๋วพนักงานนะ
ดีดีคนเยอะมากเลยแฮะ
แล้วก็มาแลกนะครับ
จดหมายแน่ที่จริง
เดี๋ยวผมจะแลกตรงเหมยนะครับ อ่าโอเค
มา มาเพลิดเพลินไปกับ
อันนี้เป็นรายการของรางวัลนะครับ แล้วก็ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ ตัวเกมเล่นเพลินๆนะครับ มีภาษาไทยแล้วก็เสียงภาคไทย